สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Cleopatra นะครับผม วันนี้ผมมาด้วยทุน สี่พัน นะครับ จะจัดไปนะซื้อฟิลิปปินส์ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มาดูดีกว่าว่าเป็นไงมา มาแล้วครับ ผมจะกดเอาแค่คูณสองพอนะ เพราะว่าถ้าคูณสี่ไปมันก็ไม่จ่ายอยู่ดีนะ ผมว่ามันไม่คุ้มว่ะ มาคูณสองให้ได้ทีเดียวเลย สวย เข้าแล้วครับมา มาครับ ผมว่าคูณสองคุ้มสุดแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปคูณสี่มันก็ไม่จ่ายนะครับ น้อยบางทีมันแบบเราเสียตังค์ทิ้งเฉยๆมามาอย่าเพิ่งว่าวเจ็ดมาครับ ยังเงียบอยู่นะ ตอนนี้คูณหนึ่งอยู่เลยฮะมาแล้วครับ สวยอยู่ ได้อยู่ช็อตนี้ ขอไหลแล้วยาวต้องเลี้ยงตัวคูณไว้ก่อนนะครับ โอเคก็ยังพอได้ คือเราต้องได้เกินได้ประมาณสักสี่พันผมว่าโอเคละ ไม้เดียวอาจจะเลิกหรือเปล่าครับ เปิดนี้ แต่ยังทรงไม่ดีนะผมว่า เอ๊ะเงียบวะสิบมา ขอไหล ขอไหลหน่อย ไหลหน่อย มาอีก มาสวย มาอีกมาอีกแถว มาอีกแถว โอ้โห แม่งไม่ไหลเลยวะ คูณสิบเอ็ดอยู่เลย ผมว่ายากแล้วว่ะ มาดิ เอ เอา เอ เอาอะไรได้ เอาหมดเลยครับตอนเนี้ย ขอไหลก่อน วายมาอีก วายมาอีก โอ้โหเงียบ แม่งเงียบว่ะ เอ้ย มันให้เราเท่านี้ แต่ก็มันก็ มันก็พอได้นะคุณผู้ชม แต่ผมว่ามันต้องมีอะไรดีๆดีวะ สวย ขอไหล ขอไหล ตัวแพงนะครับ อันนี้ มาอีก ขอมาอีก สวย มาอีก เออ ขอมาอีก ขอไหลอีก ไหลอีก สวย คูณยี่สิบห้านะครับตอนนี้ เอ้ย สวย เฮ้ย แตกหมื่นไหม มาดิครับ โอ้ scatter มาไหมขอ ขอไหลต่อ ขอไหลต่อ สักคูณห้าสิบได้เปล่า มาดิโอ้ยตัวแพงสุดด้วยนะครับเนี่ยตอนเนี้ย มา สวย เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ มาแล้ว มาแล้วโอ้ยไหลยาวเลยว่ะ เฮ้ย เปิดแรกก็มาเลยครับ ผมว่าเลิกแล้วตอนเนี้ย ได้เลิกแล้ว โอ้ยยัดแค่ โอ้มาไม่หยุดว่ะ เฮ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสี่สิบเก้า สามหมื่นห้าโอ้โหสามหมื่นห้าโอ้ย ใครไม่เลิก ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมเลิกแล้ว เปิดให้ผมพอเลยอะเฮ้ยสี่โอภาตาผมไม่เคยได้กำไรกับมันเลยนะ มาซื้อที่ไลน์นี้หมดตลอดนะครับ เฮ้ย เป็นครั้งแรกว่าอัดคลิป คลิปแรกนี่มาเฉย ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สามหมื่นเก้าโห อีก อีกเจ็ดร้อยก็ไม่ให้ ถ้าสี่หมื่นสวยๆไปนะ โอ้โห สุดยอดว่ะ เฮ้ย เกมดีเนี่ย สี่อวตารวันนี้ พี จี เป็นไรวะเนี่ย ปกติ พี จี แม่งเล่นโคตรยาก สวยครับ โอ้โห วันนี้ผมไปดีกว่าฮะ เลิกดีกว่าครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ